Material ที่ต้องเรียกว่ามีส่วนสำคัญในอุตสาหกรรมหลาย ๆ อุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาวุธเรื่องของรถ อี วี ในแบตเตอรี่ใช้แน่นอน Semiconductor ใช้ cutting machine นะไอ้เครื่องตัดต่าง ๆ เนี่ยใช้ทังสเตนนะเพราะทังสเตนมีคุณสมบัติค่อนข้างแข็งนะในการตัดชิ้นงานอะไรต่าง ๆ นะ high density เพราะฉะนั้นเนี่ยทังสเตนจะมีอิทธิพลกับหลาย ๆ อุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ประเทศที่มีเรียกว่า dominant มาก ๆ เลยนะมีโดดเด่นสุด ๆ เลยของทังสเตนเนี่ยกับการ supply ทังสเตนให้กับโลกก็คือจีน จีนเนี่ย supply ทังสเตนให้กับโลกเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตามรายงานเห็นไหม own eighty percent of supply chain นะทังสเตน ที เอส เอ็ม ซี เองก็ต้องพึ่งพาทังสเตนจากจีนนะฮะแล้วก็รวมถึง NVIDIA ด้วยก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันครับมันมีการกีดกันการค้ากันเกิดขึ้นนะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยล่าสุดก็มีการออกพรกนะครับ tariff กีดกันการค้าว่างั้นเถอะนะฮะไม่รับทังสเตนจากจีน prohibit เลยนะ ไม่ใช่แค่ขึ้นภาษีนะ มี act ที่เรียกว่า Reshore Reshore Act เรื่องของการ prohibit the use of Chinese tungsten ใน military equipment ต่างๆ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก นะกำลังเพิ่งออกมาแล้วนะ แต่กำลังจะเริ่มใช้ในในปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจนะว่ากระบวนไอ้ทังสเตนเหล่านี้มันจะถูก shift นะวงการ rare earth อะไรต่างๆเนี่ยมันกำลังจะถูก shift ไปนะอีกปี สอง ปีข้างหน้าเนี่ยเข้าสู่การ decouple อย่างชัดเจนนะตอนนี้โลกถูกแบ่งขั้วอย่างชัดเจน แล้วเรากำลังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้ไม่สนุกนะไม่สนุกเราก็ความขัดแย้งแบบนี้มันไม่ได้จบภายในปี สอง ปีหรอกมันลากกันไปเป็น สิบ ปี เราทำใจเหอะเราจะต้องอยู่ในโลกแบบนี้อีกนานๆนะฮะเพราะฉะนั้นกำลังจะเริ่มครับปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยคือการห้ามใช้นะทังสเตนจากจีนใน military ก่อน แล้วก็คิดว่าบริษัทห้างร้านต่างๆเนี่ยก็คงจะโดนไปด้วยนะครับถ้ายังไม่ไม่ปรับตัวอะไรแบบนี้สหรัฐอเมริกาไม่เอาไว้แน่นอนท่าทีล่าสุดของจีนนะครับหลังจากได้รับข่าวแบบนี้นะปรากฏว่าจีนเนี่ยไม่ได้มีการตอบโต้อะไรนะยังไม่ได้มีการขึ้น tariff หรือขึ้นภาษีตอบโต้กลับจากสหรัฐอเมริกานะเพราะจีนเองเนี่ยบางเรื่องก็คือไม่เข้าขายไม่ออกเพราะถ้าไปตอบโต้กลับเนี่ยหลายเรื่องนะเศรษฐกิจของจีนเองก็จะย่ำแย่ด้วยนะครับจีนต้องเน้นเรื่องของการผูกมิตรไว้ก่อนนะเกมหนึ่งจีนต้อง friendly ไว้ก่อนนะในขณะที่อเมริกาก็เล่นบทนี้ได้อยู่ งั้นประเทศเรามาวิเคราะห์ดีกว่าประเทศไหนที่จะได้รับผลประโยชน์จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกาหลีใต้ ในรายงานเนี่ยระบุเลยครับเกาหลีใต้เนี่ยเคยปิดเหมืองทังสเตนไปรอบหนึ่งแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเหมืองเกาหลีใต้กลับมาเปิดใหม่นะครับแล้วก็คาดว่านะ demand ต่างๆ ที่ซื้อจีนไม่ได้จะหันมาซื้อที่ใต้นะเกาหลีใต้จะสามารถ generate จี ดี พี จากการขายเหมืองทังสเตนนะเพราะว่าต้นทุนทังสเตนเกาหลีใต้เนี่ยสูงกว่าจีนอยู่แล้วนะจีนเขาทำเหมืองที่ถูกกว่า แต่ว่าในเมื่อห้ามซื้อจีนไงงั้นก็ต้องมาซื้อกับเกาหลีใต้ ต่อไปนี้โลกเราจะไม่ได้ต้องซื้อของถูกนะใครเป็นเพื่อนเราเราจะซื้อถึงจะขายแพงก็ตาม ให้เพื่อนโขกดีกว่าให้คนอื่นโขกอะไรแบบนี้นะ <laughs> มันภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือบทสรุปนะที่อยากจะให้รู้นะฮะเรื่องของทังสเตนเกาหลีใต้กำลังจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับ อืม